ใคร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 บ้างใครบ้างอุ้ยหล่อๆกันทั้งนั้นเลยโอ้โหโอ้โหคุณนะคุณนะคุณนะอุ้ยหล่อๆกันทั้งนั้นเลย
โอ้ แกงห่าง
อันนี้ใครอันนี้ใคร อันนี้ใครครับ
สตอง
อันนี้ใครครับโอ้ดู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 
อุ้ย เว้าก็เป็น
อุ้ยอาบน้ำแล้วเหรอครับ
อาบแล้ว
อุ้ยอาบน้ำแล้วหล่อๆกันทั้งนั้นเลยอู้ดูที่เนี่ยโอ้ยยายไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งเกือบอาทิตย์กลับมาโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วดูดูดูหน้าของน้องสมายสิครับ
โอ้ย
ดูหน้าของน้องสมายโอ้ยอยากเลียตะปากได้คุณอะไรจุบจุบได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยากจุบจุบได้นี่ นี่จุบกันจุบกันจุบกันไหนดูชี้ดูชี้แล้วมากอดหน่อยกอดหน่อย
สตอง
มากอดสตองหน่อยลูกมามาโอ้โหกลิ้งกลิ้งกลิ้งเอ้ยกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
ส สตอง
มากอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยกอดน้องสตองกับน้องกังฟูหน่อยครับ
ไปหายาย
แน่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 อย่าอย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
นี่นี่นี่มาเอามาเอามาเอา ไม่เอา
ถ้าอย่างนั้นให้ยายอุ้มทีละคน
คุณ
ให้ได้อุ้มทีละคน
แม่สอนให้
คุณแม่แม่ไม้ทองสอนให้บ่ลูกแม่ไม่ต้องสอนให้แม่ครับ
แม่ไม่ท้อง อืม
แม่ไม่ต้องสอนให้กังฟูกังฟูก็เลยเก่งเห็นไหมครับกังฟูก็เลยเก่งแน่คุณได้
เก่งแล้วห้องอยู่บนห้องบนคืน
กังฟูก็เลยเก่งอย่ากัดเท้ายายอย่ากัดเท้ายาย
<laughs>
ไม่ใช่ของเล่นของหนู
สมายเอาเพื่อนนั่นกิ่งเอา
โอ้ยต้องหาซื้อของเล่นให้ละยินนี้กังฟูครับผมกังฟูเก่งแล้วนะครับคุณได้คุณนะคุณนะคุณนะโอ้ยกิ่งคอล็อกคอล็อกคอล็อกน่ะน่ะน่ะชอบหยอกหยอกได้หยอกได้
โอ้ยว่า
หยอกได้หยอกได้โอ้ยตายแล้วตายเลยตาย